สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับพบกับเพชรเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหลังสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับวันนี้บอกเลยนะว่าอัปเดตสต็อกนะครับให้ดูเลยว่าคันไหนนะครับติดจองและยังไม่ติดจองนะครับบอกเลยว่ารถของเป้ทุกคันใครหากระบะมือสองนะครับของเป้ย้ำเลยนะทุกคันเนี่ยจะเป็นรถที่คัดมาให้แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายมีให้ดูนะครับทุกคันและเราซื้อสดมาทุกคันครับคัดเกรดมาให้นะครับมีนิสสันนะครับเกียร์ออโต้แบบนี้สี่ประตูสวยๆครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เองผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เองนะครับแบบนี้เป้ก็มีให้นะครับหรือจะเป็น ISUZU ก็มีโตโยต้าก็มีครบหรือจะเป็นกระบะตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ขับง่ายๆแบบนี้นะครับ สี่แสน ต้นๆเป้มีให้ครบหมดเลยนะครับ รับประกันเลยนะสวยครบน่าใช้นะครับที่นี่เราคัดมาให้แล้วนะครับ เราคัดมาให้แล้วนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับอย่าง ISUZU เนี่ยเป้มีจะมีให้อยู่สองแบบนะครับเป็นแคป ตัว X Series ปี สิบหก คันหนึ่งคันนี้นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน มันคือสเปคตัวท็อปตัว Z นะครับมีกล้องหลังพร้อมจอให้นะครับแบบนี้ ผ่อนเบาๆถูกๆ เจ็ดแปดพัน นะครับ เจ็ดแปดพัน นะครับรถล็อกอีกนะครับอ่ะ คันนี้ติดจองเนาะแต่ไม่รู้ผ่านไม่ผ่านนะครับสนใจโทรมาได้ผ่อนประมาณ แปดพัน นะคันนี้นะครับสวยๆแล้วหล่อไฟหน้าโปรเจคเตอร์กล้องพร้อมจอครบนะครับหรือยาปีใหม่ครับไปมีทำการ ISUZU นะครับคันนี้ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับสีขาวสภาพเดิมๆรอเลยนะครับตัวนี้ข้อดีนะครับช่วงล่างนุ่มนะครับช่วงล่างนิ่มประหยัดน้ำมันนะครับดีไซน์สวยออปชั่นครบนะครับขับไปไม่อายใครครับผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ฟิล์มกรองแสงเนี่ยก็ติดมาครบแล้วเรียบร้อยนะครับฟิล์มกรองแสง หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันกันสาดติดมาครบกล้องนะครับ ก็มีให้ครบเหมือนกันกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับคิ้วหล่อๆแม็กสวยเดิมขอบสิบแปดนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนี่สภาพเดิมแบบนี้ สภาพเดิมๆสวยครับแล้วดูด้านในนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังทั้งหมด นะครับได้เบาะหนังครับอ้าวรถล็อกขออภัยนะครับเอาง่ายได้เบาะหนังนะไม่ต้องห่วงครับเบาะหนังคูแม็กรถปียี่สิบสองไมล์เก้าหมื่นโลนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะรถจริงเนี่ยสวยกว่าในคลิปอาจจะสวยกว่าในคลิปด้วยนะครับ บอกเลยรับประกันเลยรถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ รถสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ อ่าไฮแลนเดอร์ตัวเครื่องใหม่นะครับตัวเครื่องใหม่แล้วนะครับส่วนอีกคันครับกระบะแคปออโต้ หน้าหล่อแล้วครบแบบนี้นะครับไม่มีสองคันให้เลือกนะ ถ้าเอาไม้แก่นะครับมีสีดำไม่มีเคลลี่บอยนะครับ สามแสนกับอีก เจ็ดหมื่นเก้าพัน ไอ้แปดหมื่นเก้าพัน นะครับแต่คันนี้เป็นตัวสีบอลเงินนะครับไม้แสนห้าสเปคนี้คุ้มๆนะครับ ราคานะครับอยู่ที่สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาทนะครับได้ปีสิบเก้าครับดูเลยชมหน้าชมตาสภาพรถสวยเดิมครับงามกริบเลย ปี สิบเก้า สภาพสวย body เดิมนะครับนี่สภาพสวย body เดิมนะครับเบาะผ้านะครับเกียร์ออโต้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับแล้วก็แต่สองระบบด้วยเครื่อง สองพันสี่ นะครับเครื่อง สองพันสี่ ของเหลวเปลี่ยนให้หมดทุกคันนะครับเปลี่ยนให้จัดการให้ดูแลให้ยงยางดูให้หมดเลยยางเก่าเปลี่ยนให้แบตเตอรี่เก่าก็เปลี่ยนให้ครบครบแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีพวกรีโวหน้าหล่อแบบนี้อีกประมาณยี่สิบคันนะครับรถชุดหมดเลยนะครับมาจากหน่วยงานทั้งหมดนะครับปียี่สิบ มีแคลรี่บอยให้ครบนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อได้แต่ถ้ามีดาวก็ หมื่นแปด หมื่นเก้าพัน ก็ซื้อได้นะครับถ้ามีงบดาวช่วยก็เงินเดือน หมื่นแปด หมื่นเก้าพัน ก็ซื้อได้ครับสนใจนะครับโทรปรึกษาเป้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ ถ้าคนที่อายุงานนะเพิ่งผ่านโปรไม่เกินปีนะครับ เพิ่งผ่านโปรไม่เกินปีนะครับ ต้องมีประวัตินะครับผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรเงี้ยหรือว่าเรียกว่ามีเครดิตอะเกินปีนะครับออกได้แต่ถ้าไม่มีประวัติเลยประวัติใสๆนะครับ อายุงานไม่ถึงปีไม่ได้นะครับขออายุงานหนึ่งปีขึ้นไปนะครับออกได้แน่นอนนะครับ ก็ไม่จะบอกเลยว่ารถทุกคันเนี่ยสามารถออกได้แต่เงื่อนไขก็มีของธนาคารนะครับตามเงื่อนไขเขาเลยนะครับโทรมาปรึกษาได้อย่าไปบอกเลยบอกให้แนะนำให้ว่าออกได้ไม่ได้นะครับทำไร่ทำสวนทำนาทำทุเรียนออกได้หมดนะครับออกได้เหมือนกัน อ่ะมาดูกันนะครับสี่ประตูออโต้ครับ ทะเบียนสองสามสี่เจ็ดทะเบียนสองสองคือต้นที่สองเนี่ยล็อตกันหมดเลยนะครับเป็นปียี่สิบนะครับเกียร์ออโต้มีแคลิบอยให้ครบๆนะครับมีแคลิบอยให้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสเปคเดียวกันนะครับผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งนะครับผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งนะครับเบาะผ้า ป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบครับแบบนี้นะครับป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบครบเกียร์ออโต้นะครับได้เกียร์ออโต้สภาพเดิมสวยนะครับ เนี่ย สภาพเดิมสวยครับเบาะผ้าแบบนี้นะครับ ใครเอาไปใช้งานรับรองเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หลังคาแคลรี่บอยก็มีให้ครบนะครับถ้าไม่เอาหลังคาบอกได้เลยเดี๋ยวถอดออกให้นะครับ เดี๋ยวถอดออกให้นะกันชนท้ายก็ถอดเอ้ยไม่ใช่กล้องติดติดเพิ่มให้ได้แคลรี่บอยถ้าไม่เอาบอกเลยจะถอดให้นะครับกันชนท้ายก็มีให้ครบแล้วไม่ต้องเสียสี่ห้าพันเพิ่ม ไม่ต้องเสียเรื่องแคลรี่บอยแคลรี่บอยเนี่ยสองหมื่นเลยนะถ้ามือหนึ่งเนี่ยร้อนออกใหม่สองหมื่นนะครับตอนถ้าเป็นมาตีมือสองแบบนี้มันก็เหลือประมาณหมื่นหนึ่ง นะครับ แล้วดูครับแม็กไลเนอร์ก็ยังกริปยังใหม่นะครับสภาพสวยสภาพเดิม ตะเข็บตรงตะเข็บท้ายก็เดิมๆแบบนี้ครับ และย้ำนะว่าของเป้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีทั้งหมดเนี่ยถ้ารวมๆแล้วประมาณสามสิบเอ็ดคันที่ยังไม่ติดจองนะรวมๆเนี่ยถ้าทั้งหมดเลยประมาณหกสิบคันที่ติดจองไปครึ่งนึงเหลือครึ่งนึงที่เข้ามาใหม่ยังไม่ติดจองนะครับ ยังไม่ติดจอง นะครับนี่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ สนใจยังไงนะครับโทรหาเป้ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับรีโวสวยๆนะครับเนี่ยหนึ่งคันสองคัน สามคัน สี่คัน ห้าคัน นะครับ สเปคเดียวกันหมดเลยนะครับ ราคาเดียวกันปีเดียวกันนะครับ ปียี่สิบนะครับ แต่ถ้าเป็นปีสิบเก้าใช่ไหมนี่ครับ คันนี้อยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาจะถูกลงประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะได้ไปประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับ ไม่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โล ปีสิบเก้าครับ ก็สภาพเดิมๆ ออปชั่นครบ ประหยัดไป สี่แสน ครับ ลูกค้าขี่ง่าย ประหยัดไป สี่แสน นะครับ จากป้ายแดง เก้าแสน กว่านะครับ เหลืออยู่สี่ เหลืออยู่ ห้าแสน กว่าบาท นะครับ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดไป สี่แสน ครับ สภาพสวยเหมือนกัน แคลิบอยมีเหมือนกันนะครับ แม็กแท้ยางใหม่นะครับ แม็กแท้ยางใหม่ ไมล์แสนแปด ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ นี่ รถเดิมๆ เครื่องแน่นเครื่องฟิตครับ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ทำสัญญาทั่วประเทศนะครับ เครื่องได้ สองพันสี่ นะครับ แรงกว่า ISUZU นะ แรงกว่า ISUZU นะครับ แรงกว่านะครับ เครื่องแรงกว่านะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวมิดเข้ามาคันหนึ่งนะครับ แคปออโต้ เครื่อง สองพันสี่ นะครับ แคปออโต้ เครื่อง สองพันสี่ นะครับ ก็มีให้เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้ปียี่สิบเอ็ดเนาะ ปีใหม่ นะครับ และก็ที่อยากจะแนะนำอีกคันหนึ่งนะ เป็นกระบะตัวท็อปเครื่อง สองพันแปด คือคันนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมๆใหญ่ๆก่อนนี่ครับ ให้เห็นสภาพรถก่อน โคตรสวยสีขาวนะครับ ขาวนวลดูดีออร่าน่าใช้มากนะครับ คันนี้เลยนะครับ สวยงามครับ เครื่อง สองพันแปด นะครับ สองจุดแปด จี Prerunner นะครับ กล้องถอยพร้อมจอมีครบ สภาพไฟลงไฟหน้าเดิมกระจังหน้าเดิมครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ มีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ คันนี้ แล้วก็มีใบตรวจสภาพรถให้พร้อม นี่ครับ สแกนดูได้ สภาพกริบๆเดิมๆนะครับ ได้เบาะหนังได้แอร์ออโต้นะครับ สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมแบบนี้นะครับ เบาะหนังฟังก์ชันครบนะครับ ด้านหลังนี่ก็เอาไว้ใส่โครงใส่ของใส่น้ำได้สงกรานต์ได้เลย ตอนนี้ยังมีน้ำอยู่เลยนะครับ นี่เห็นไหม สดๆร้อนๆนะครับ น้ำยังมีอยู่เลยนะครับ ก็เรียวๆนะครับ ฝนสาดเนาะ เมื่อวานฝนสาดฝนตกแรงมากนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเทออกนะครับ อ่ะ อันนี้คือกระบะตรงนี้ที่มีนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูอีกสองคัน นะครับ มี ISUZU เครื่อง สองพันห้า กระบะตำนานนะครับ ปี สิบสอง เอ้ย ปี สิบสาม สิบสี่ นะครับ คันนี้จะเป็นรถที่ ราคาถูกสุดเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มากระบะฟ้า แม็กตัว X เอาแม็กของตัว มิว เอ็กซ์ Ultimate มาใส่ แม็กขอบ ยี่สิบ โคตรสวยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถบ้านมือเดียว ยกสูง Highlander แบบนี้ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล นะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล นะครับ ก็ตัวนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สิบสาม จด สิบสี่ ไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ กุญแจมีให้ครบนะครับ อ่า แล้วก็เกียร์ manual นะเป็นเกียร์ manual เอฟ เอ็ม เอ มีให้นะครับ รถสภาพเดิมครับ ของเหลวจากการให้เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับเบาะผ้านะ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ อ่า เครื่องแน่นเครื่องฟิตใช้งานได้ปกตินะครับ กระบะเครื่องสองพันห้านะครับ นี่ รถผลิตปี สองห้าห้าหก นะครับ ก็รถเดิมๆไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะ รถเดิมๆไม่มีน้ำท่วมนะครับ ใช้ดีขับดีนะครับ ลอง test ได้ลองขับแล้ว ใครสนใจบอกไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอเอาเบาะลง เดี๋ยวไปจะรีวิวรวมๆให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่รีวิวรวมๆเลยนะครับนี่เดิมนะครับสวยๆนะครับ รีวิวเรียวๆนะครับ แล้วก็มีนี่ครับรีโวหน้าใหม่นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็นตัวรีโวแคป สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับ ปียี่สิบเอ็ด ปียี่สิบเอ็ดครับ นี่เลยรีโวหน้าใหม่ใครชอบหน้าใหม่ๆก็มีให้นะครับ สีดำด้วยหล่อดุดันนะครับ ไมล์แสนสามปียี่สิบเอ็ดนะครับ ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะครับ รถเดิมๆใหม่ๆ ยกสูงเพียเนอร์ โทรนะครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่แปดสี่แปด ครับ แล้วก็มีนาวาร่าแดง แดงดำเครื่อง สองจุดสาม นะครับ เกียร์ manual อ่ะ เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ไม่แน่ใจเรื่องราคา น่าจะ สี่แสนกว่าบาท สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน รถปียี่สิบสอง เขาจะไม่ผิดนะครับ นี่เลย แดงดำมาหล่อหน้าใหม่ครับ หน้าใหม่ตัวใหม่ไฟหน้า quad eye ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์สี่ดวงนะครับ มีกล้องรอบคันให้ เดี๋ยวดูให้นะครับ นี่จอมีให้ครบเกียร์ manual นะ เบาะผ้าครับเกียร์ manual รถปีอะไรขอดูนี่ รถดูนะครับ ดูตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้เลย สาย belt ว่ารถปีอะไร รถปียี่สิบสองครับอ่านาวาร่าปียี่สิบสอง เครื่อง สองพันสาม เทอร์โบนะครับ ใหม่ๆกิ๊บๆนะครับ จอมีกล้องมีครบ รถปียี่สิบสองครับ ปียี่สิบสองจุดยี่สิบสามนะครับ ครบครบคุ้มคุ้มอ่ะ สนใจนาวาร่าโทรมาได้นะครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่แปดสี่แปด ครับ อันนี้ก็เข้าใหม่เหมือนกัน รถปียี่สิบสองเกียร์ออโต้ เอ้ยไม่ใช่ครับ คันนี้ปีสิบเก้าเกียร์ออโต้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมๆนะครับทะเบียนเจ็ดสี่ศูนย์สี่ ขอดูด้านในหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เกียร์ออโต้ อันนี้เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวยกสูง แคบยกสูงนะครับ มีสองคันนะ มีสามแสนหกหมื่นเก้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้านะครับ ปีสิบหก ปีสิบเจ็ด เป็นตัวยกสูงแคบออโต้เป้มีให้ครบเหมือนกันแบบนี้ครับ ก็รถเดิมๆนะครับ สภาพแรกรับเลยนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่แปดสี่แปด ครับ รถสวยเข้าใหม่สภาพพร้อมใช้นะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ด้วย ใครสนใจโทรมาได้นะครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่แปดสี่แปด วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ